สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้ Neeramon มาทำงานที่ North Strand นะเพื่อนๆ North Strand จะไกลมากไกลจากบ้าน Neeramon ตรงนู้นจะเป็นท่าเรือนะท่าเรือ เห็นไหมเรือลำนั้นเขาจะเข้ามารับของเพื่อนๆทางนู้นน่ะ รับส่งสินค้า นี่เขามาเอาของ มาหลายประเทศจ้ะเพื่อนๆจ้าเป็นหินหินกวาดหลายๆไซส์แบบนี้เนาะ นี่จะเป็นสายพานส่งหินมาจากอีกที่หนึ่งอีกด้านหนึ่งที่เขาบดแล้ว Neeramon เข้าไปทำงานตามไซต์งานอย่างนี้นะจ๊ะเพื่อนๆตึกพวกนู้นน่ะ Neeramon ทำงานเพื่อนๆจะเป็นหินหลายไซส์เป็นคล้ายๆทรายก็มีนะ เป็นเมล็ดเล็กๆกับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แหละจ้ะ Neeramon ก็ถ่ายให้ดูเยอะไม่ได้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูอีกฟากหนึ่ง ก็จะมีท่าเรือสองท่าท่าตรงนู้นกับท่าตรงนี้นะถ้า Neeramon ทำงานข้างในไซต์งานข้างใน ก็จะเป็นตึกพวกนั้นแหละจ้ะเพื่อนๆสองสามตึกด้านนู้นเนาะแล้วก็จะไปมาอีกด้านหนึ่งตรงนี้ที่เขาระเบิดระเบิดเอาหินฝั่งทางนี้เนาะ ก็จะลอดใต้สะพานด้านล่างถนนเส้นด้านล่างไปเลยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยว Neeramon พาเดินข้ามฟากไปดู เสียงจะดังนะเพื่อนๆ เพราะว่าตอน ตอนที่ทำงานด้านใน Neeramon ไม่สามารถถ่ายทำให้พี่ให้พี่น้องได้ดูได้ชมได้นะ อันนี้มันมีทางให้จอดรถเนาะ Neeramon ก็เลยแวะจอดให้ดู นี่ Neeramon ก็จะขับมาทะลุด้านนี้ลงไปเอาตึกข้างล่างตรงนู้นนะเพื่อนๆตึกทางนู้นนะ จะมีพวกห้องห้องนงห้องน้ำตรงรถรอจอดด้านนู้นเห็นไหมเอ่ย แล้วก็ตึกตรงนู้นจ้ะเพื่อนๆจ้า ทางฝั่งนี้เขาจะระเบิดหินนะเพื่อนๆระเบิดหิน เป็นเหมือนเหมือนเหมืองทองเลยเนาะ เหมืองทองไหมเอ่ยเห็นไหมเป็นชั้นเป็นชั้นเลยนะเขาทำลงไปอ่ะ เขาจะบดขยี้ก็คือตรงนู้นตรงนู้นที่ตึกตรงนู้นเขาจะบดขยี้ขยี้หินบดให้เป็นหินก้อนเล็กก้อนใหญ่อ่ะเพื่อนๆมีหลายไซส์จ้ะ มีหลายไซส์เนาะ นี่ นี่แหละงานที่ Neeramon บอกต้องระวังเกี่ยวกับลูกระบงระเบิดก็คือเขาระเบิดเอาหินตรงนี้จ้ะเพื่อนๆมันเป็นเหมือง คล้ายๆกับเหมืองทองอะเนาะ นี่ ประมาณนี้ โรงงานนี้บริษัทนี้เขาจะ ทำเกี่ยวกับหินนี่พี่น้องนี่หินหินแบบนี้ หินเขาก็สิมาระเบิดมาบดมาให้มันเป็นหน่วยน้อยหน่วยใหญ่อาจจะพี่น้องแล้วส่งขายนี่เห็นบ่คือหินกวาดคล้ายๆหินกวาดเนี่ยแนวนี้แหละพี่น้อง ก็มีหลายไซส์หลายแบบหลายสไตล์เนาะ โอเคจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยว Neeramon สิขับรถพาพี่น้อง ไปเก็บผักจักหน่อยนึงเนาะพี่น้องเนาะตามที่หน้างาน Neeramon แต่ละจุดละจุดอะจ้ะ Neeramon จะทยอยไปเก็บไปอย่างห้องน้ำพี่น้องเลยเอาห้องน้ำก่อน แล้วก็พาแวะเก็บผักวาราบิจักหน่อยนึงจ้ะ นี่คือ จุดที่ Neeramon มาทำงานแต่ละแต่ละวันเนาะวันเสาร์บางทีก็มาแทนงานเขาวันจันทร์ถึงศุกร์อะไรเงี้ย เด็กมันป่วย นั่นแหละตรงนั้นก็บดขยี้เพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเรากลับกัน เดี๋ยวเรากลับกันเสียงโทรศัพท์ Neeramon จะดังนะเพื่อนๆกลกกลกกลก นู่นทางนู้นนะสายพานส่งหินไป ลงลงลงไป ต้องระวังก้อนหินจะตกลงมาใส่หัวเลยพี่น้องเลย จักสิเว้าไทยเว้าลาวเนาะ ไอ้ที่เป็นอย่างนั้นนะคือสายพานนะสายพานส่งหินไปลงเรือ เออเขาจะส่งลงเรืออย่างนั้น จะมีเรือเข้ามารับของส่งของ ต้องระวังพวกรถสิบล้อคันใหญ่ๆเท่ากับตึกสองชั้นเลยนะพรุ่ง Neeramon เข้าไปทำงานตามไซต์งานต้องระวังกันเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวเรา ไปดูไปติดตามกันเนาะ สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า นี่ ผักตั๊กแตน ยอดผักตั๊กแตนอุ้ย คือลกง่ายแต่ละ นี่นี่เห็นในทางไงหมู่ทางฝรั่งเศสเพื่อเก็บเนาะ ยอดผักตั๊กแตนนี่พี่น้อง แซ่บมากินกับ ขนมจีนกินกับส้มตอกส้มตำ ทางนี้บางเฮือน Neeramon มันมีทางนี้มันมีไหมอันนี้กับผักอันนั้นเนาะผักชีล้อมอันนี้เพื่อนๆแต่อันนี้คือผักตั๊กแตนเนาะ นี่ยอดกับพอได้เก็บอยู่ได้พี่น้องเลย คล้ายๆกับยอดบักถั่ว ถั่วลันเต่าเลยคล้ายๆกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ยลกเป็นยำใดบัดคือเป็นจังซี่ล่ะเห็นกระเจ้าเป็นลกคือลกง่ายแต่ละพี่น้อง <laughs> เทื่อแรกเลยนี่เทื่อแรกเลยนี่ที่เก็บเนี่ยยอดผักตั๊กแตนพี่น้องเพราะทางเฮือน Neeramon มันบ่มีให้เก็บ ทางของกระเจ้ามันจะยอดเป้งๆ นี่มีบ่หลายแต่ว่าพี่น้องทางมีพอให้ได้เก็บอยู่ ผักชีล้อม Neeramon บ่เอาหรอกพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปกินกับอันตำบักแตง ล่างล่างจะเจอแล้วกินกับตำบักแตงนะพี่น้องตอนแรก โอ้ย มาเฮ็ดงานนอสแตนน่ะแหล้วพี่น้องเลยเมื่อนี้ก็ได้ มาเก็บงานแทนเขาก่อนกลับไทยเนาะเรากลับวันจันทร์เดินทางวันจันทร์ อืม มีพ่อให้ได้เก็บอยู่ได้ล่ะพี่น้องเลยนี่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  ยอดผักตั๊กแตนก็ได้ จุกู้จิกกี้อยู่พี่น้องตาลายแล้วเนาะพี่น้องค่อย ว้าย ก็มีพ่อให้เราได้เก็บอยู่เนาะพี่น้อง ยอดบัวเป้งทั้งคือทางอันฝรั่งเศสนะเห็นหมู่ทางฝรั่งเศส ช่องอื่นไปเก็บกัน เป็นยอดใหญ่ๆเป็นเป้ง ทางเรามันบ่ค่อยใหญ่นะพี่น้อง ทางเฮือน Neeramon เพิ่นบ่ค่อยมี บ่ค่อยมีให้เก็บ คล้ายๆกันกับเป็นยอดถั่วลันเตาแล้วมันมันหักน้อยพี่น้อง ยอดถั่วลันเตามันสิยอดใหญ่ๆเป็นเป้งเนาะ มีอีกแน่บ่ อืม นี่ปลอมมาเล็มพี่น้องเลยโอ้ ลกยากเลยล่ะ ผักเงือ Neeramon มันมีอยู่แต่ว่ามันมันโบ มันโบเป็นต้นใหญ่มันสายพันธุ์ใหญ่ๆพี่น้องมันน้อยรีบๆทางนี้มันใหญ่อยู่เห็นกระเจ้าบอกแซ่บเด้ไอ อยู่ฝรั่งเศสนะ กระเจ้าเก็บกัน ประเทศอื่นสวีเดนหรือเดนมาร์กพวกนี้ Neeramon ก็เคยเห็นประเทศอยู่คือกัน ทางเพิ่นมันหลายทางนี้ละมันมันบ่หลายพี่น้องเลย แล้วมีเทิดมีท่อสำนึกละมั้งเนี่ย เราก็เก็บเอาเท่าที่มันมีแล้วนะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งป่าพุ่นได้มีป่ะ อุ้ย ผักชีล้อมบ่ต้องเอาลงนะพี่น้องเนาะสิเก็บไอ้นั่นวาลาบิลงมาเบิ่งผักวาลาบินำสักหน่อยนึง นี่ผักตะกแตน แต่ว่ามันเซฟเราก็สิลองเก็บไปซิมเบิ่ง มีอีกบ่เนี่ย อันนี้เดี๋ยวมีบ่ มีบ่มีบ่ มีอยู่ได้พี่น้องนี่เดี๋ยวเนี่ย โอ้ย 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 ผักชีล้อมก็เต็มเลยเนี่ย สิเมื่อไทยเลยนะพี่น้องก็เลย เมื่อกี้ เห็ดแกงองแกงอ่อมยังไม่ได้ซื้อของมา ล้างตู้เย็น ก็เลยหาเก็บกินแต่ของที่มันมีในตู้แล้ว ผัก เอาแต่ทอดที่เราที่กินเนี่ยเลยพี่น้องเลย มันมีหลายอยู่ผักชีล้อมแถวบ้านนี้แล้วมันก็ ถ้าอยากกิน ได้สักนี้เลยพี่น้องเลย ผักชีล้อมบ่เอาดอกพี่น้องผักชีล้อมขี้เกียจเก็บ อันนี้คือผักชีล้อม อันนี้คือมารีคุมปะอะไรนี่แหละเกี่ยวกับเยซูกินได้เป็นยาด้วยนะเพื่อนๆ Neeramon เห็นเขาไปต้มเป็นชา จำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ Neeramon เลย search หาไม่เจอ ชื่อชื่อภาษานอร์เวย์เขาเรียกอะไรนะมารีคุมปะอะไรนี่แหละเห็นเขาบอกว่าเคยเคยเห็นใครไม่รู้เก็บ เขาบอกเป็นยา เอาเก็บมันนะพี่น้องโอ้ยยอดมัน เสียงรถก็ดังๆนะพี่น้องมันแล่นไปแล่นมา ยอดหนุ่มๆมันจะก้านมันจะแข็งนะพี่น้อง ก้านเตี้ยๆน้อยๆนะ ถุงคุก็ได้ งามค่ะ ยินเสียงมันกระโหลงพี่น้องเสียงระคงระคังก็ลงก็ลงก็ลงก็ใส่ แกะกระแพะเขา จะมีพันธุ์สีม่วงกับสีเขียวเนาะตรงนี้เนาะ นี่ โอ้โอ้โอ้ นี่พันธุ์สีม่วง สีม่วง อันนี้พันธุ์สีเขียว นี่ก็สีม่วง สีม่วงกับสีเขียวเพื่อน ในรอยหัก Neeramon งวดที่แล้ว รอยหักแล้ว นี่เราเก็บไม่เยอะ โอ้ตกตกตกป่าเห็ดเลยนี่อันนี้ก็ได้เห็ดเหลืองๆพี่น้องเห็ดเห็ดมันปูนะ ป่าเห็ดมันปู Neeramon ข้างทางนี่แล้วเก็บเห็ดก็ได้ เก็บผักกันยังข้างทางนะพี่น้อง เพราะว่าเพราะว่าอย่างขับรถผ่านมาแล้วเห็นมันเหลืองเต็มอยู่ข้างหน้านี่ละมุนเลยจอดเอา เห็ดเอ เห็ดมันปู เต็มอยู่มันจะดอกใหญ่ๆเนาะก็จอดเอาตัว คือนี่เลยเห็นผักก็แวะเก็บเอานำทางนี่เลยพี่น้องมันมักออกนำทางพวกผักพวกเห็ดมันนี่ คันตะเรน คันตะเรนสีเหลืองๆนะพี่น้องมันมักออก ที่เท่ามาแล้ว เข้ามาประท่าน เท่าหมดแล้ว เขาก็เลือกเอานะพี่น้องโอ้น่ะสีม่วงก็ได้ โอ้ยังหนุ่มเลย วันนี้เก็บพันธุ์สีม่วงกับสีเขียวด้วยจ้ะสองสายพันธุ์จ้ะเพื่อนๆข้างล่างมันชันพี่น้อง Neeramon ลงยากตรงนี้ มันอยากชัน ลงไปเอาไปได้ดูข้างล่างเป็นสีม่วงเต็มเลยพี่น้องเดี๋ยวพาลงไปเอา ไปเดี๋ยวเขาลงไปเก็บข้างล่างสีม่วงๆน้ำเขียวจนคูนพี่น้องมาได้ไหมมาเล่นมาตูนน้ำเล่นเนี่ย นั่งหนาวมากินพี่น้อง วิวบรรยากาศก็ได้ เฮ้ยน้ำเขียวคักงามน้ำทะเลพุ่นนะพี่น้อง ได้ยินมันก็เจ้าระเบิดตุ่ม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 อยู่บ่ อืมไปแต่ลงไปเล่นในบ่อนนี้มันที่มีให้ลงไปเล่นท่าเรือเขาเจ้า มันเป็นพีวัด โอ้เย็นพี่น้องคือหนาวใช่ไหมเนี่ย ลงมาเอาตรงนี้กัน โอ้ย นี่ผักอันนี้คล้ายๆกับผัก ผักอะไรนะที่เขาใส่กับยำน่ะ เหมือนขึ้นช่ายวะแต่ว่าไม่เห็นขึ้นช่ายที่พี่น้องอันผักอันนี้ เต็มเลย มามาซอย Neeramon เก็บแอนวาลาบิ สายพันธุ์สีม่วงมีทั้งรอยหักเก่าแล้วก็รอยหักใหม่แล้วปะเนี่ย <laughs> หาต้นอ่อนๆอวบๆมาเนี่ย พันธุ์สีม่วงกับพันธุ์สีเขียวอ่ะ เฮ้ย พี่น้องงามงาม เอ้ย อันนี้ห้อยหักเก่าห้องงวดที่แล้ว <laughs> นี่เห็นว่า เขาก็มาหาที่แบบมัน พอดีเก็บเนาะเพื่อนเนาะ อันนี้จะเฒ่าแล้วอันนี้ค่ะ เฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว ย่านเห็บเลยเดี๋ยวนี้ งามค่ะการหนึ่งการหนึ่งมันใหญ่ ทางญี่ปุ่นเพิ่นก็เก็บสีม่วงคือกัน บางช่องอะนะ ไม่ถ่ายนะพี่น้อง เห็บจะกัดค่อยด้วย โอ้งามค่ะพี่น้องเอ้ยยอดมันค่ะ อูรูอูรู เขาก็เลือกตัวมือนี่ ได้สีม่วง เปิดอีกแบบนึงคล้ายๆบักถั่วนะนะบักถั่วปีบ้านเฮานะ <laughs> เนาะคือนี่เว้าคือ Neeramon สีมันนะนะคือบักถั่วปีพี่น้อง ไปตำคือที่แซ่บซัด บักถั่วปี แต่อันนี้วาราบิเนาะ <laughs> ผักวาราบิสีม่วง Neeramon ก็ทั่วทีปทั่วแดนพี่น้องเอ้ยเว้าก็ได้ ลายอยู่พี่น้องเลย มื้อนี้เฮาเก็บเมื่อแต่พออันได้กินนะเฮาก็ได้ มาคิดเลยก็ เก็บเมื่อแต่พอได้กินเพิ่นว่า เพิ่นเก็บแต่ละเทื่อเต็มอยู่ติ โอ้ย โอ้ยอย่าล้มพี่น้อง ขอนไม้แล้วมันบุ๋ม โอ้ยงามคักพี่น้องพุ่นนะ โอ้ยขนเพิ่นทักหลายๆได้สีอันนี้ สีม่วง คือเดียวกับบักถั่วปี <laughs> บักถั่วอันสั้นๆนะพี่น้องสีม่วงๆอะนะ เออ งามคักสีมัน เนาะว่าคือ Neeramon วะ สีม่วงเลยงามพี่น้อง เห็นทางญี่ปุ่นเพิ่นเก็บสั้นๆน้อยๆสั้นน่ะ ความเย็นแล้วเพิ่นเลยฮึดฮัดฮึดฮัดเลยมันเย็นมันหนาวมันนี่พี่น้อง Neeramon บ่ใส่เสื้อแขนยาวลงมา เย็นแห้งมันเนี่ย เมื่อวานน่ะพัดฮ้อนฮ้อน โอ้ยอากาศนอร์เวย์ ตามประทานเด้อพี่น้องเลย มื้อหนึ่งหนาวมื้อหนึ่งฮ้อนมื้อหนึ่งฝนตก มื้อหนึ่งแดดออก มีหมดแหละนอร์เวย์ <laughs> พุ่นน่ะพี่น้องโอ้ยวิววิววิวร้อยล้านพันล้านเนาะ มาได้มาตูนน้ำเล่นเนี่ย ลงไปมันจะมีทางลงอยู่ทางพ้นอยู่ ลงไปเล่นน้ำเขียว การตากอากาศเขาเจ้า อันนั้นเขาเจ้าแสนอันปูด้วยค่ะ กระเช้าปูเรื่อยไอ้ ปูอะไรพี่น้องเอ้ยเขาเจ้านั่นปู ดักปู เจ้า กระชังดักปู ถ้ามีบักโป่งแดงๆอะนะคะ นี่มันจะห้อยหักเขา นั่นยังมีให้เราเก็บอยู่พี่น้อง หลายอยู่ มันหักแถวนี้มันมีบ่อนจอดรถ Neeramon ก็เลย แวะเก็บเอาแถวเก่าเขาเนี่ยนะมันมีมันมีที่จอดรถ ที่อื่นมันหาที่จอดรถยากอะนะ ยอดหนึ่งยอดหนึ่งพี่น้อง อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเนาะอยากเอาไปเกิดเมืองไทยเด้ Neeramon อยากแบกเมื่อบ้านเด้พี่น้อง ญาติบ่ผ่านโตมอ ญาติบ่ผ่านโตมอเพื่อมาฮอดบ้านเหี่ยวเมื่อละพัก เน่าเมื่อแหละเพื่อมาฮอดบ้าน โอ้ยพูดนะยอดบ้าป่านอีโลอีลายพี่น้องเอ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเอาน้ำมันนี่สักก่อน โอ้ยนี่ก็ได้พุ่นนะว้าย ยอด เป้งเป้ง อุ้ยลุยอุ้ยลุย โอ้ยไปยากเลยล่ะ ตาลายบ่ อืม ยอดมันใหญ่พี่น้อง ยอดใหญ่ล่ะ โอ้ย เสียงระเบิดก็ตุ้มตามตุ้มตามอยู่พี่น้อง โอ้เดี๋ยวกองไว้ก่อน เดี๋ยวระเบิดอันหิน มันก็บไกลจากอันนั้นกันข้ามฟากเขาตรงนี้ไปนิดเดียวเอง โอ้ทั้งเทิงบุหลายพี่น้องมันชันนะขึ้นเอาไปได้ โอ้แข็งแท้ เจ้าคือแข็งแท้ล่ะ โอ้ยพี่น้องปีนได้บ่เฮา ทั้งเทิง มากชันเฮาลงเอาบ่ได้ขึ้นเอาบ่ได้ เอาเท่าที่เฮาเอาได้เนี่ยละเนาะ ตะกะตะกะ ไม่ได้เกี่ยวมาได้ไหม มาได้ไหมอุ้ย อุ้ย ยอดมันใหญ่ใหญ่ ใหญ่คักพี่น้อง งามคักสีม่วงอำลำอำลำ เฮ้ยห้อยหักเขาเต็มเม็ดงวดที่แล้วพี่น้อง มันใหญ่มันเถ่าไปละ ทั้งพุ่นเถ่าไปแล้วไปเฮาแต่จะกำสองกำแล้วไปเฮ็ดงานต่อ มังหอยคือสิบ่ได้พาเก็บดอกมื้อนี้เมื่อยพี่น้องอะ นี่มันจะเฝ้ามือเก็บของ เฝ้ามือเก็บของไปซื้อของ มาฝากลูก เท่ามาต้นนะ เฝ้ามาซื้อของ ขนมขนมข้าวต้ม ช็อกโกแลตแล้ว Neeramon สิซื้อแต่ช็อกโกแลตแล้วเมื่อ ชุดเสื้อผ้าส่งไปให้เขาแล้ว ก่อนที่ Neeramon สิเมื่อนะพี่น้องส่งไปให้เขาแล้ว บ่แบกอย่างเมื่อหลายเด้พี่น้องแต่ว่าซองกระเป๋าใหญ่ๆมีแต่เสื้อผ้าเสื้อผ้าที่เจ้าของบ่ได้ใส่แล้วนะใส่เมื่อให้คนอยู่บ้าน โอ้ยงามแต่แต่พี่น้องยอดนึงยอดนึง ปุ่นอันนี้ก็ได้ เล่มมันน้ำมันหน่อยนึงพี่น้อง มันก็ได้หลายแหละนี่ประมาณ ที่เอาถุงพลาสติกใส่เพราะอย่าง ไอ้คุเอทำความสะอาด Neeramon เป็นน้ำยา Neeramon เลยเอา ถุง ใส่กันไว้ ตอนเห็ดนี่ คาดเห็ดพี่น้องตอนเก็บนี่มัน มันม้วน ที่จะลืมกดกล้องได้เมื่อกี้นี่ก็ได้ แต่ตอนเก็บนี่มันหลายตอนเห็ดนี่คาดพี่น้อง เมื่อย นี่ยอดเป็นไง เก็บนี่ปดปดปดมันม่วนคัก ว่าพักบิสั่งว่าบิสั่งแต่อีตอนเฮ็ดเนี่ยโอ้ยค้านคัก หอยแมงภู่คือกัน สมัยเก็บหอยแมงภู่ปีที่แล้ว โอ้ย บัดอีตอนนั้น เฮ็ดนี่ขี้ค้านหลายพี่น้องเลย ถ้าเอาไปต้องหลายตรงนั้นมันนี่โอ้ย Neeramon เหยียบมัน เหยียบมันงดที่แล้วบ่ต้องเอาไป ยอดมันนะพี่น้องปื้ย อ้วรั่วรั่วสีม่วงงามค่ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเก็บนำกัน เบิ่งอีกแบบนึงก็คือบักถั่วปีมา <laughs> เอาก็ไปเปรียบเทียบผักวาราบิใส่บักถั่วปีได้พี่น้องเพิ่นจะเพิ่นกินฮอดบ้านหลายเพิ่นกินฮอดอาหารบ้านเฮาหลาย อาหารลาวๆ เปรียบเทียบใส่บักถั่วปีแล้วบาทเนี่ย บักถั่วไอ้สีม่วงๆนะพี่น้องบักถั่วสั้นๆนะ มันเป็นคือนะเนาะสีมัน เปรียบเทียบใส่บักถั่วบักเขียเลยได้บาทนี่ บาทนางนึง เห็นมันเขียวๆพัดไปเปรียบเทียบใส่อีเลาะกีลายมาเถอะ <laughs> พัดพัดนี่เห็นพัดนี่ว่า ไปเปรียบเทียบใส่เป็น บักถั่วปีมาติ โอ้ย Neeramon กับผีบ้าผีบอเด้อพี่น้องเอ้ย จะถือสาเด้อ มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่ในซ่อง Neeramon พี่น้องเอ้ย ทนเบิ่งทนฟังไป ยอดเพิ่น บ้าบ้าบัวบัวแล้วนู่นน่ะ บ้าบ้าบวมบวม งามครับโอ้ยอดมัน อ่อนซ้อนพี่น้องคุณน่ะสับนิ้วพูแล้วนี่คุณน่ะ อ้วรั่วอ้วรั่ว ก็คือเก่าเลยพี่น้อง ล่างออกรูปออกอันนี้น้ำมันนี่มันเนี่ย นี่เอาออกให้มันเมื่อตำใบน้ำซอกน้ำมุมมันนั่นเนี่ย ต้มน้ำห้อนคือเก่าเลยพี่น้องต้มน้ำร้อนแล้วก็เบกกิ้งโซดาเทลงไปสักสองสามซ้อนเก้ามันถ่วมพักเข้าละน้ำก็ได้ เบกกิ้งโซดาก็เทลงไป นี่ก็พักเขาลง หายังมาทับไว้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ปิดฝา ตื่นเช้ามาก็เทน้ำมันนะทิ่ม ล่างจากสองสามน้ำพี่น้องเอ้ย แซ่บปานยังเอาไปลวกเอาไปพัดเอาไปต้มก็ได้กลิ่นก็หอมก็บักบวบต้มเฮาน่ะ เหมือนเหมือนบวบต้มมากลิ่นมันนะเพื่อนๆอร่อยอ่อนอุ้ยลุยอุ้ยลุย เราจะไปทำอาหารอะไรก็ได้ เอาไปผัดน้ำมันหงน้ำมันหอย เอาไปกินกับส้มตอกส้มตำบางคนก็บอกว่าเหมือนอะไร ผักอะไร เห็นเขาพูดกันนะแต่ Neeramon อ่ะ เออเขาบอกว่าเหมือนผักปังเหมือนผักปังแต่ Neeramon อ่ะ เอาไปใส่ต้มมาม่ามันเหมือนผักบุ้งเหมือนผักบุ้งบ้านเราพี่น้องแต่พอไปต้มใส่เอมาม่าแล้วมันมันรสชาติมันจะไม่ขมแต่ถ้าเอาไปชุบแป้งทอดน่ะ รสชาติมันจะออกเป็นเอขมๆนิดหน่อยที่ Neeramon ทำชุบแป้งทอดวันนั้นนะ แล้วก็ไปทอดใส่ไข่อะจะออกขมๆกินกับน้ำพริกกะปิก็จะออกขมๆหน่อยๆนะเพื่อนๆอร่อย เนี่ย กินกับส้มตำเด้อเห็นเห็นช่องไหนไม่รู้เขาไปกินกับส้มตำเขาบอกเหมือนผักปังเขาบอกเหมือนผักปัง งามหลายพี่น้อง ไปเฮ็ดเบิ่งจ้ะถ้าบ่มั่นใจช่อง Neeramon ก็ไปเบิ่งตามทางญี่ปุ่นเกาหลีพุ่นละพี่น้องเอ้ยเพิ่นเพิ่นแนะนำดีกว่า Neeramon เนาะ Neeramon ก็เบิ่งทางเขาเจ้ามานำแหน่หั่นละแล้วก็มาเฮ็ด แล้วพี่น้องเพราะปีนี้เป็นปีแรก Neeramon เฮ็ดเฮ็ดคลิปเก็บผักวาราบิ หรือผักกูดป่า ผักญี่ปุ่นเนาะวาราบิญี่ปุ่นนะพี่น้องปีแรก เห็นแต่เขาเจ้าเก็บ ทางเจ้าของหลายบ่กล้าเก็บตะกี้นะเพิ่งจะมาหัดเก็บเนี่ยแหละพี่น้อง ทางนี้หลายหลาย งามคัก เจ้าก็งามแท้โน อ่อนๆโอ้พี่น้อง หน่อกำลังขึ้น โอ้พี่น้องอ่อนๆ อ้วนรัวอ้วนรัวเลยแม่ สีมันคือบักถั่วปี คือเนาะพี่น้องเอาไปตำนะ เพิ่นอยากกินอาหารลาวหลายเพิ่นคิดฮอดบ้านเฮา ฮอดบ้านเจ้าของเห็ดเห็ดผักอย่างอื่นไปเป็น บักทงบักถั่วไปเห็นเป็นอีลอกอีลายไปเบิดแล้วได้บัดนี้ โอ้ย Neeramon ก็ได้ บ้าบ้าบอๆเลยเด้ วนเอาอยู่นี่แหละพี่น้องแนมเห็นบ่เบิดเลยเนี่ย ย่างวนเอาแค่นั้นมัน เต็มอยู่นี่เห็นไหม นี่ก็บ่ได้เห็นมันเลยเมื่อกี้ก็ย่างมาอยู่เมื่อกี้ก็ฮักอยู่ก่อนนี่ โอ้ย เขาใช้มืออยู่ <laughs> คนน่ะอีกนุอันนึงฮักเอาอยู่บ่เห็นมัน โอ้ยยอดบากใหญ่พอนะพี่น้องสำนึกก้อยพอละอ้วนรัวอ้วนรัวเลยพอนะ โอ้ยสีม่วงนี่งามพี่น้อง สีม่วงนี่ยอดมันสีใหญ่ใหญ่งาม ใหญ่กว่าสีเขียว เห็นเห็นช่องนึงทางญี่ปุ่นเพิ่น เพิ่นเก็บสีม่วงนะนี่แหละพี่น้องสีม่วงคือเดียวกับ Neeramon นี่แหละ โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ย งาม สองสามกรัมเลยพี่น้องพอนะเฮามื้อนี้ไม่ต้องเอาลายดอก เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง ไปชมนี่แหละก่อนเมื่อไทยเฮา มันจันทร์นี่ละมนก็เดินทางเร็ว พี่น้องเอ้ยมีแต่ยอดใหญ่ๆสีม่วง สีเขียวสีม่วงยอดใหญ่ๆอ้วรัวอ้วรัว มาใครจะเอาไปกินมาเอามื้อนี้เฮาเก็บบ่หลายดอก เบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศไปน้ำพี่น้องพุ่นใครสิโตนน้ำก็มาโตนนี่ ลงไปไต่ลงไปน้ำมัน <laughs> วิวน้ำเขียวๆเห็นบ่บักโป่งแดงๆอยู่ข้างล่างนะ เขาเจ้าดักปูนะฮะ ไปพี่น้องพอแล้วละเฮา บ่เอาลายดอก ข้ามเห็ด พอแล้วเพื่อนๆเราพอเร็ว เอาไม่เยอะเนาะเอาพอได้กินอุ้ยอุ้ยหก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  หกหกเจ็ดเจ็ดเพื่อนๆตาลายชะนอ ตาลายชะนอ ล้นมือ ล้นมือแล้วเพื่อนๆล้นมือ เอาสำนี้เลยนะพี่น้องเขาไม่ต้องเอาลายหรอกเนาะ พอจะได้เห็ดกินวางนี่ก็วางโลนึงเพื่อนมันเนี่ยเฮ้ย งามแต่เถอะ สีม่วงอัวรัวอัวรัวก้านใหญ่ๆ โอเคพี่น้องจ๋า Neeramon ก็ขอฝากคลิปเก็บผักวาราบิกับผักตะกแตน ไว้เท่านี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ Neeramon ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดมากระดิ่งกำลังใจให้ Neeramon โบสรุ Channel เนี่ยเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดนิ้วโป้งขึ้นให้ Neeramon นำแน่ Neeramon ที่ได้มีกำลังใจพาพี่น้องเฮ็ดคลิปได้ โอเคจ้ะรักทุกคนนะคะขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแหงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองหลั่งไหลมาเทมา สวัสดีค่ะ ทาก ทากตัวใหญ่ๆ แต่ญาติพี่น้อง เอ้ย สีม่วงสีดำลูลูลูตัวบักใหญ่ครับ มันมักไปกินผักค่ะเจ้า ทาก